ถึงมาได้เลขแปดเคาะคืนมา ออกมาโหลูกเป็น ไปทางหลังครับ สาวประตูบึงมาเปิดไหมครับอาภานุพงศ์สิงห์สุวรรณ ได้ไหมลูกนี้โอ้โห นำที่หนึ่งศูนย์ครับบึงมาครึ่งเวลาแรกแข่งขันครึ่งละสิบนาทีนะครับ ครึ่งเวลาแรกช่วงท้ายเกมไหม ครึ่งทางหรือยัง ไปได้ไหมลูกนี้น้องบัวเขาดิน ไปได้ครับโอ้ลูกนี้พาบอลไปเล่นเส้นปัดแล้วมามาลูกนี้ จินตนาการดีแต่ว่าน้ำหนักเกินไปนิดเดียวครับสาวประตู ภานุพงศ์สิงห์สุวรรณเปิด หนองบัวเขาดิน หมายเลขเจ็ดครับประธานอิ่มแสงครับ หลุดมาถึงผู้สาประตูว่าไม่จับครับเป่าให้เลย แต่สวนกลับไปอีกทีครับ เอ้ยจ่ายทะลุมาบางพลิกไม่ได้ครับตรงนี้ ยิงมุมแคบแหมเกือบไปครับ โอ้โห แต่มุมของบึงมาอีกแล้วครับ กิตติพงษ์ไม้แดงครับ กิตติพงษ์เปิด โอ้โหนี่สกัดติดเหลี่ยมออกเส้นหลังไว้ครับ หมายเลขสี่ อัตพลทองมีค่าของหนองบัวเขาดินแต่มุมของ บึงมาน หนึ่งศูนย์ครับบึงมาน เปิดมาโอ้โหลูกนี้หลุดเลยมาหมดเลยครับ โอ้ยแตะไปได้แต่ไม่มีตัวตามครับ เปิดมามงถึงมงได้ก่อนครับบึงมานบุกเข้ามาเอ้าบังพลิกได้ไหมตัวเล็กพลิกที่หนูครับโอ้โหเหลี่ยมดีครับตรงนี้ ไปได้ครับตรงนี้ เปิดเข้าไปโอ้โห ยิงได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับติดบล็อกหมายเลขหกครับ ณัฐพงษ์พัฒพงษ์เจริญรัตน์อ่า มาเล่นกันดีครับ นี่คือเยาวชนของชาตินะครับ เอาละอีกสักครู่จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบคู่ต่อไปใครเจอกับใครทีมไหนที่มาแล้วก็เตรียมตัวเลยครับใส่เสื้อ เสื้อถุงเท้ารองเท้า กางเกงด้วย เล่นสั้นๆมา เปิดสายไปให้กับหมายเลขแปดเกี่ยวไม่อยู่ครับลูกนี้ สุธิระคำเบิก โลกก็ไม่ทันเหมือนกันครับประธานอิ่มแสงผมมาได้ทุ่มครับ ผมมาทุ่มมา เป็นอยากจะบังแล้ว พาบอลไปไม่ได้ครับโดนทำฟาวล์ก่อนน้ำใจนักกีฬาดีมากครับไอ้หนูหมายเลขสิบเอ็ดนี่เป็นภาพที่สวยงามมาก ธีรพัฒน์กนกสิงห์ครับทำฟาวล์เพื่อนขอโทษนะ
นะสามตัวนี้
เราต้องมีน้ำใจต่อกัน
นั่งตรงนู้นไปต้นต้นไทรปะ
ชอบกีฬาเหมือนกัน หนึ่งศูนย์เหมือนเดิมครับครึ่งแรกคู่แรกวันนี้ครับ บึงมานสีแดง กองหลังเกี่ยวมาล้ำได้ไหมล็อกหลบโอ้จิ้มทะลุมาเอาสองต่อหนึ่งไปได้ไหม มองซ้ายมองขวาหาใครไม่เจอพาบอลไปเองเลยครับหนูมาแล้วปากยิงได้ไหมไม่กองหลังเข้ามาเคลียร์ไว้ทันครับกิติพงษ์ไม้แดงหมายเลขเจ็ด
มันไหวเลยตัวเนี้ย
เออเกือบไปเหมือนกัน โอ้โห ขอบอลด้วย หนูแต่บอลมาที่เจนนี่เลยอ่า คู่แรกครับรุ่นไม่เกินสิบสองปีครับเบิงมานเสื้อสีแดง หนองบัวเขาดินเสื้อเอี้ยมสีชมพู ไปได้ไหมบึงมานดักมาได้กระดกตรงไม่ผ่านครับตรงนี้
ลึกว่ะ
สวยครับตรงนี้หมายเลขแปดได้ไหมยิงสวนเลยครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยโอ้โห หมุนมีแต่ว่าเสาบังครับ
อ่อนว่ะ
โอ้โห โอ้โหเกือบไปครับ โอ้ตัดสินใจสุดยอดเลยครับหมายเลขแปดสุธีระคำเบิกเกือบทำได้ครับ
ไม่นานเหมือนกันต้องเอา ต้องเอาสูบสูบมือมาดีกว่า
เกือบตีเสมอได้ครับ
ต้นต้องใช้กัน บอลต้องใช้ถึง
อ่า
ใช้ไม่ได้ต้องเอาสูบ
ทุ่มมา คืนไปทีนึงบึงมาน สิบเอ็ดกระชากไปได้ไหม ธีรพัฒน์กนกสิงห์ครับ
บอลมันนอนถูกวะ
ยังหนึ่งศูนย์เท่าเดิมครับสกอร์ครึ่งแรกคู่แรก หนองบัวเขาดิน มาจากตำบลอะไรเนี่ย
โอ้แม่
หนองบัวเขาดิน
แดดมันก็ไล่ของสั่ง จาน
โอ้โหตรงนี้บึงมาชงเองกินเอง
เอาไปไง
โอ้โหกิติศักดิ์กิติพงษ์ไม้แดงครับ
เอารถจอดไว้นั่นแหละเอาไปเทเราจอดไว้นั่นแหละ ไปมีปัญหาอะไร
แต่มุมของบึงมานครับกิติพงษ์ไม้แดง กิติพงษ์ไม้แดงเปิดมาหน้าประตูโอ้ โดนกองหลังสกัดไปหากิติพงษ์ยิงออกเส้นหลังไปครับ สินสุชนแก้วบุรีเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง กิติพงษ์เปิด อ๋อเจอเข้ากับหมายเลขสิบเอ็ดครับธีรพัฒน์กนกสิงห์ โดนต่อสวนกลับมาโอ้โหตรงนี้ บึงมานหลับหูหลับตาต่อมองกันอยู่ โอ้ไม่ตรงนี้โดนผู้เล่นของบึงมานออกครับ แต่ช่วงครับหนองบัวเขาดิน หมายเลขห้าครับ รณชัยสุวรรณชัยครับ บอลออกมาไกลแล้วครับ อ๋อตรงนี้ เจอเข่าครับโอ้ยกิติพงษ์หมายเลขเจ็ด กาจะหัวทับบอลเล่ครับ ใครถึงก่อนครับลูกปิ้นยิงมาโอ้โหไม่ สองสองหน้าต่างครับ โอ้โหวงตกเกือบหักเลยครับตรงนี้ <laughs> แล้วแล้วผู้ตัดสินสุชนแก้วบุรี ป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกผลปรากฏว่าบึงมานครับอยู่ในชุดเสื้อสีแดง นำอยู่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ หมายเลขอะไรลืมแล้วจำติดหมายเลขอะไรครับเมื่อกี้ผมไม่ทันดู เบอร์อะไรเอ่ย ยกมือเนี่ยใครยิงประตูบึงมาน หมายเลขสิบแปดเนี่ยไม่ได้ใส่เบอร์เนี่ย สุวรรณพลเหี้ยมหานหรือเปล่าใช่เปล่า อ่าใส่เบอร์ให้หน่อยกันเนี่ยเหลืออีกคนนึงยังไม่ได้ใส่เนี่ย อ่า เดี๋ยวสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ